สามท่านขึ้นบนเวทีนะคะ เพื่อเข้าสู่
เมื่อกี้นี่กรี๊ดกร๊าดเลยนะครับ
เก็บเสียงไว้ก่อนพอ
ปูสร้างเป็นลิเกอยู่หลวงเอาแต่ว่าสามสามกันยังไงกันแล้วกันกันไปบ่ขีดเลย แต่ก็จะมีเลย
โดยการร่วมของทางท่านผู้ว่าของเรานะครับ
ทีนี้ของรางวัลที่เหลือ นะครับจะขอเทใส่เลยนะครับ เอาขึ้นมามีข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวยาสระผมสมุนไพรชุดเด็กน้ำตาลกระเป๋า ข้าวเจ้าผ้าห่มตุ๊กตาอ้าวลองใส่แล้วนะครับ นะกระจายกันแล้ว เอาละครับใส่ครบหมดแล้วต่อไปก็คงจะขออนุญาตให้ทาง ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดกับกรรมการเหล่ากาชาดครับสมานยักษ์ริมด้านนู้นครับ ขอเชิญท่านคนริมด้านนู้นนะครับแล้วก็จะขอให้สักขีพยานสองท่านนี้ช่วยคนสมานสุดท้ายครับ ไปครับ สมานอ้าว เอาละครับตอนนี้ มหาทานลำปาวของเรานะครับ ระบบน้ำไหลวนก็เริ่มขึ้นแล้วครับ เชิญเลยนะครับพี่น้องบัตร20 บาท
นะครับที่เดินทาง มาร่วมงาน นะครับมาซื้อของนะครับเดินผ่านร้านมัจฉากาชาดนะครับ ก็แวะเวียนเข้ามานะครับ มาลุ้นรางวัลนะครับซึ่งวันนี้ รางวัลมีมากมาย
ก้าวกันเข้ามานะครับวันนี้จะเปรียบเทียบกันกับทีมงานโฆษกของอำเภอหนองไก่นะครับลงไปรับประทานอาหาร นะครับ
มาเบิ่งไก่ไข่ไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์กาฬสินธุ์สีแดงเด้อ
เพื่อเราเปิดให้แกะให้แยกให้
แม่
แล้วเราก็
หมอเขา โอ้พี่เรา สินจะเป็นดีจะเป็นดีจะเป็นดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นไปแล้ว
จักรยานไปแล้วนะครับ
ไป
โดยการมอบของท่านผู้ว่า
โอ้ ท่านผู้ว่า
มอบให้ในวันนี้
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
ครับผมและท่านผู้ว่ามอบแล้วเชิญท่านนะครับท่านสุริยันเชิญคณะกรรมการแล้วเบิร์ด60 บาทมากับไผ่ มากับแฟนขายบ่ โอ้ขายวันซันพี่น้องแต่ว่าทำเนียบทุกๆปีเนาะท่านเนาะคุณพี่ต้องฟ้อนเนี่ยฟ้อนกับคณะกรรมการเขาสวย ทุกปีต้องฟ้อนเนาะต้องฟ้อนเนี่ย เพราะว่านี่ที่นี่หลายช่องออกเอาไปเอาบักลาดนตรีมาเฮากรรมการเอาฟ้อนกันนี่จ้าจวนเอา บักลาย่าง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 ไปเนี่ยย่างไปเนี่ยย่างอ้อมไปเนี่ยย่างอ้อมไปเนี่ย ย่างอ้อมย่างอ้อมย่างอ้อมย่างพี่ย่างพี่ย่างพี่ย่างอ้อมย่างอ้อมเลย พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ พี่น้องบ้าน สวัสดี
ออกแล้วออกแล้วสำหรับรางวัลนะครับรางวัลรถจักรยาน
พี่ มานี่พี่ปิ๊บ อ่ะนี่คือ คุณปีชาเนี่ยเจ้าหน้าที่ไป เกษตรมาทับทองไทยไทยกันละวะ
อ้าว ลำวงมาลำวงมา คนโชคดีก็แบบนี้แหละ มาครับยินดีด้วยกับจักรยานคันที่สองในวันนี้ครับคุณอิ่มจิตพิงพินนะครับยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้